ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมมาชม หัวเจาะ ทำสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬปากซันเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เพิ่งจะเดินทางมาถึงหมาดๆแล้วก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้บ่าวสมบัติได้ เอาคลิปนี้มาฝากให้ท่านผู้ชมได้ดูได้เห็นกันนะครับว่า หัวเจาะชุดหัวตอกชุดหัวเจาะนะครับไม่ใช่หัวตอกนะครับเป็น หัวเจาะมาเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะปฏิบัติงาน นะครับมาไปพร้อมกับบ่าวสมบัตินะครับท่านผู้ชม บ่าวสมบัติจะพาไปดูเจ้าหัวตอกหัวเจาะยักษ์นะครับที่มาจะมาปฏิบัติการในลำน้ำโขง ในวันสองวันนี้นะครับท่านผู้ชม ที่มองเห็นในไกลนู้นก็คือ เสานะครับเสาหลักของตัวหัวเจาะนั่นแหละนะครับพี่น้อง สูงครับประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ เมตรได้นะครับ นะครับ สูง ยาวแต่ไม่ขาวนะครับดำเหลืองไปนะครับพี่น้องที่มองเห็นข้างล่างนี่จะเป็นรถแมคโครแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ยก มาจากกทมกันหมดแล้วนะครับพร้อมที่จะปฏิบัติงานแล้วนะครับพี่น้อง ก็ถือได้ว่าพร้อมที่จะเข้าปฏิบัติงานได้ประมาณสัก แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นตัวหัวเจาะนะครับพี่น้องไม่ใช่ตัวตอกเสานะครับ ถามคน วิศวกรแล้วนะครับบอกว่าสมัยนี้ไม่มีแล้ว เจาะหัวตอกนะครับถ้าสะพานใหญ่ๆนะส่วนใหญ่จะเป็น เจาะแล้วก็เทปูนลงไปนะครับ พวกนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการเจาะเสาเข็มเทเสาเข็มนะครับท่านผู้ชม จะเป็นที่ใส่ปูนนะครับ ปูน จาก ซี แพ็ค ก็จะมาลงตรงนี้นะมาเทใส่ ถังตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยลำเลียงลงไปในลำน้ำโขง ก็จะลำเลียงด้วยสายนะครับท่านผู้ชมรู้รู้แล้วนะครับเขาจะลำเลียงกัน ยังไงเขาจะลำเลียงด้วยสายนะครับสายท่อยางเนี่ยนะครับจากฝั่ง พื้นดินนะครับลงในลำน้ำโขงนะครับเมื่อเขาเจาะเสร็จ เมื่อเจาะเสร็จแล้วก็เอาเหล็กลงไปนะครับก็ทำเหมือนกับเสาหล่อเสาบ้านทั่วไปเนี่ยนะครับแต่ว่า อาอาจจะมีพิเศษหน่อยนะครับสำหรับปูนเขาจะมีสูตรของเขาอยู่ว่าจะใช้ปูนเท่าไหร่หินเท่าไหร่ยังไงนะครับสำหรับเสานะเส้นผ่าศูนย์กลางของเสานี่บ่าวสมบัติดูแล้วน่าจะประมาณสักแปดสิบเซนติเมตรนะครับกว้างใหญ่มากๆเลยตัวเจาะก็ตัวใหญ่นะครับตัวสว่านก็ใหญ่มากๆนะครับใหญ่มากๆเลยนะครับถามช่างบอกว่าตัวเรือลำน้ำโขงนี่มันมีเสาอยู่สี่ตัวนะครับเสาเป็นโผล่น้ำขึ้นมาข้างบนนะตัวที่เขาจะเจาะนี้เสาละลงไปในน้ำนี้ก็จะเจาะเสาละประมาณห้าต้นนะครับท่านผู้ชมลึกก็ประมาณสักสามสิบเมตรได้ไหมล่ะประมาณนี้นะครับลึกลงไปบนพื้นดินแล้วก็เทครับหินลงไปเทเนี่ยนะครับเทซีเมนต์ลงไปก่อนที่จะเทซีเมนต์พอเจาะแล้วก็เทพอเจาะแล้วก็เอาเหล็กหย่อนเหล็กลงไปนะครับตัวหลักนั่นแหละแล้วก็เทปูนลงไปด้วยสายยางจากฝั่งพื้นดินเข้าไปนะครับปั่นเข้าไปเลยนะครับรู้แล้วว่าเขาจะลำเลียงยังไงคือลำเลียงซีเมนต์ไปด้วยสายนะครับท่านผู้ชมนี่ครับท่านผู้ชมครบแล้วนะครับอุปกรณ์ที่เขาจะมาทำเราทำเสาสะพานไทยลาวแห่งที่ห้ามาครบนะครับที่ขาดไปก็คือตัวตอกเพราะว่าเขาไม่ได้ตอกถามแล้วไม่มีตัวตอกสักกระต้นนะครับท่านผู้ชมในลำน้ำโขงนะว่าสะพานไทยลาวนี้ไม่มีตัวตอกเลยมีแต่มีตัวตัวเจาะอย่างเดียวครับพี่น้องครับเจาะอย่างเดียวเลยสมัยนี้เจาะนะครับมั่นคงกว่าตอกด้วยครับว่าอย่างนี้ทำได้เร็วด้วยนะครับเราก็คอยติดตามกันครับท่านผู้ชมครับเวลาเขาเจาะเขาเทยังไงบ่าวสมบัติก็จะติดตามให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเป็นระยะระยะนะครับเขาบอกว่ารอเหล็กนะครับรอเหล็กยังต้องส่งมาจากกทมไม่รู้วันไหนนะครับพอเหล็กมาถึงก็คงจะดำเนินการเลยว่าอย่างนี้นะครับช่วงนี้รอเหล็กอย่างเดียวครับท่านผู้ชมรอเหล็กที่จะไปทำเสาล่ะนะครับท่านผู้ชมครับก็รออดใจรอนะครับเห็นแน่นอนต่อเสาเข็มเทเสาเข็มนะครับเพราะว่าวัสดุตัวจากเครื่องจักรนั้นก็ได้เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วเอามาโชว์ให้ท่านทั้งหลายได้ชมกันนะครับตัวนี้เลยครับได้มองเห็นไกลๆฝั่งโน้นก็จะเป็นภูเขาควายเลยมาหน่อยก็จะเป็นฝั่งประเทศลาวนะครับที่จะทำสะพานเหมือนกันนะครับแต่ฝั่งโน้นเขาไม่ได้ไม่ได้เอาถังวางนะวางพื้นนะเราใช้ถังตั้งนะครับถังทำซีเมนต์เหมือนกันบ้านเรานะครับท่านผู้ชมตัวเจาะตัวตัวเจาะก็มีแล้วนะครับของเขานะครับ ตีนตะขาบครับท่านผู้ชมตัวเจาะตีนตะขาบนะครับ ตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งโขงแล้วนะครับถ้าอยากจะไปชมก็ไปชมกันนะครับ บ่าวสมบัติเอาภาพล่าสุดวันนี้มาฝากท่านผู้ชมได้ชมกัน เนื่องจากแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งหลายเออบ่าวสมบัติอยากจะเห็นหัวเจาะตัวเจาะมันเป็นยังไงรูปร่างยังไงเป็นตัวยังไง บ่าวสมบัติก็เพิ่งเห็นครั้งแรกครับ หัวเจาะตัวเจาะใหญ่มากๆเลยครับพี่น้องครับ ขอให้ติดตามกันนะครับท่านผู้ชม บ่าวสมบัติก็สนใจเฉพาะตัวที่จะไปเจาะในน้ำโขงเลยครับเขาจะเจาะกันยังไงเทกันยังไง เทก็รู้แล้วแหละครับท่านผู้ชม ใช้สายปูน สายยางนะครับเทลงไปในน้ำน้ำโขงเลยเทลง ลงเสาน้ำโขงเลยครับท่านผู้ชม ยังไม่ช้าไม่นานก็คงเห็นของแท้ของจริงนะครับรอแป๊บเดียวนะครับ ไม่เกินอาทิตย์หน้านะครับอย่างช้านะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชมเอาไว้พบกันที่หน้าครับ